วัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะทุกคน เราจุดธูปนะคะทุกคน ดู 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 โอ้ยทุกคน เลขสวยมากเลย ทุกคน เลขสวยงามมากเลยอะ ดูสิ โอ้ยสวยนะทุกคน สาธุ ขอให้ปังๆนะ เลขสวยมากเลยทุกคน เลขสวยงาม ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เลขสวย เลขสวย โอเค โอเคนะคะทุกคน เลขสวยมาก เดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ตก ดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็ดู อุ๊ย เลขสวยมากๆเลยทุกคน ใช่เลยอะ เลขสวยมากเลย เราจะถูกใจมากเลย เจ้าที่เจ้าทางให้เลขสวยมากเลยนะทุกคน ดูดอกไม้ ดอกไม้ ดูดอกไม้ที่สวยงาม ดูดอกไม้แล้วก็ได้โชคได้ลาภนะทุกคน เราจุดธูป เราขอเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละ ตอนเย็นๆอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าโพล้เพล้ นี่แหละทุกคน ดูต้นไม้ตรงนี้คือเขาเอาไว้ จัดคอนเสิร์ตนะคะทุกคน เขาก็จะมีคอนเสิร์ตทุกปีตรงนี้ เมื่อก่อนก็จะเป็นที่ฝึกหมาเนาะของตำรวจ หมาตำรวจ หมาอะไรประมาณนี้แหละทุกคน ดูเป็ดมันก็เล่นน้ำใหญ่เลย วันนี้เราพาทุกคนมาดูทะเล ทะเลสาบ ทะเลสาบ ทะเลสาบฟินแลนด์เยอะ ตะวันกำลังจะลับฟ้า เดี๋ยวไปดูตรงนั้นสิ เลขแบบสวยมากเลยค่ะทุกคน ดูหลายๆรอบเลยทุกคน ชอบเลขเนี้ย เนี่ย ไม่เคยมาจุดนะเนี่ย ครั้งแรกนะทุกคนเนี่ย มาจุดตรงนี้ครั้งแรกนะ ขอเจ้าที่ตรงนี้ เลขสวยนะทุกคน ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ เนี่ยวันนี้วันโกนเนาะ เผื่อเราจะมีโชคมีลาภในงวดวันที่ 1 ดูดอกไม้ เดี๋ยวถ่ายไว้ ดอกหญ้าสวยไหมทุกคน แล้วสวยมากเลยอะ ตะวันรับฟ้า สวยไหม ตะวันรับฟ้า เราก็ถ่ายต้นไม้ใบหญ้าให้ทุกคนดูมันสวยอะ ดอกไม้หน้าแล้งเนี่ยมันจะสวยมากเลย ดอกไม้แบบจะสวยงามมาก ดูสิ ดูมองไกลๆนะ สวยงามอร่ามตา สวยงามมากนะทุกคน เล่นน้ำกันได้ เจ็ตสกี สวยไหมทุกคน ตะวันลับฟ้า ตะวันลับฟ้า อุ้ย ธูปจะล้มแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่าย นี่นะ ให้ทุกคนดูหลายๆ รอบนะทุกคนนะ เอาโชคและเอาลาภหลายๆ รอบนะทุกคน เลขสวยมากเลยนะคะทุกคน 698 698 นะคะทุกคน ในงวดวันที่ 1 นี้นะคะ ที่ 1 สิงหานะคะ สิงหา 2565 นะคะทุกคน ร่ำรวย ร่ำรวย ครั้งแรกนะคะทุกคนที่มาจุดตรงนี้ เนี่ยครั้งแรกเลยนะคะทุกคน อาจจะปังนะ เจ้าที่อาจจะให้ก็ได้ ปังๆ เลยนะคะทุกคน ติดตามไว้นะคะทุกคน เนี่ยดอกไม้สวยๆ เนี่ย มีโชคมีลาภนะคะทุกคน เนี่ย ความโชคดีอาจจะอยู่กับความสวยงามนะคะทุกคน เนาะ เห็นไหม สวย ความร่ำรวยมักจะอยู่กับความสวยงามนะคะทุกคน จะบอกให้ดูดอกไม้เลย เขายังบานไม่หมดนะเนี่ย ถ้าบานหมดเนี่ยโห ยังก็ปลูกไว้เลย เห็นไหม สวยงามมาก สวยงามมากเลยทุกคน อ้าว ดูทะเล ความโชคดีก็มากับน้ำ กับดอกไม้ที่สวยงาม ดูดิ เนาะ ดูดอกไม้สวยงามไหมทุกคน สวยไหมคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน อุ้ย ธูปแตกแล้วอะทุกคน โอ้ย ไม่ได้ถ่ายเลย โอ้ย ดูดิ หายไปเลยนะทุกคน เลขหายไปเลย โอเคนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน